สวัสดีครับ วันนี้ก็ออกลุยงานกันต่อนะครับ วันนี้ก็จะไปขนในกรุงเทพนะครับ ที่แฟลตดินแดง แฟลตดินแดงนะครับ แล้วก็ย้ายไปที่รังสิตนะครับ หมู่บ้านซื่อตรง แฟลตดินแดงนี่ชั้นสี่นะครับ สอบถามลูกค้าแล้วน่าจะเหนื่อยพอสมควร ปลายทางนี่ยังไม่เท่าไหร่นะครับ เพราะว่าเป็นบ้าน ของที่เราจะไปขนย้ายวันนี้ก็จะเป็นกล่องๆเขาใส่กล่องไว้ประมาณยี่สิบกล่องได้ แล้วก็มีของเล็กๆน้อยๆอีกเยอะพอสมควร ก็น่าจะหนักเอาการอยู่ครับวันนี้ ไปครับลุยงานกันเลย โลเคชั่นเปิดแล้ว อ๋อมาถึงแล้วครับ แต่เราเจอปัญหานิดนึงครับ ไม่มีทางที่เอารถเข้าไปถึงใต้ตึกได้ครับ ต้องจอดหลังกำแพงแล้วก็ค่อยเดินไปเอาของแล้วก็ลงมาลายต่อครับ อันนี้หนักพอสมควร ชั้นสี่ครับ ชั้นบนสุดเลย ตึกทรงจะร้างๆนี่ก็ขนลงมาแล้ว ครึ่งหนึ่งครับ เป็นกล่องกล่องหนักมากครับ เป็นหนังสือหนังสือพวกหนังสือการ์ตูนแบบเต็มกล่อง แล้วลงมาได้ประมาณสามสี่รอบหอบแล้ว อืม นี่ก็ขนเสร็จเรียบร้อยนะครับ ขนขึ้นรถ นี่ก็ตามที่คุยกันไว้เลยครับ มีกล่องยี่สิบกล่องนะครับ แล้วก็ของเล็กๆน้อยๆอีกนิดนึงนะครับ ก็ใช้เวลาประมาณหนึ่งชั่วโมงในการขนขึ้นรถนะครับ เดี๋ยวเราก็จะไปส่งปลายทาง โชคดีครับ ไวเพราะว่าจริงๆเขาบอกว่าชั้นสี่แต่ชั้นสี่มีประมาณ สองสาม ชิ้นนะครับ แต่หลักๆอยู่ชั้นสองมันก็เลยง่ายหน่อยแต่กล่องนี่หนักพอสมควรนะครับ กล่องใส่หนังสือพวกหนังสือการ์ตูนอะไรเงี้ย ใส่แน่นมากหนักมากนะครับ แต่ก็ไม่เป็นไรครับ เหมือนเรายกน้ำหนักออกกำลังกายไป ไปครับ ไปปลายทางกันต่อ ปลายทางเป็นบ้านนะครับ ไม่เกินสองชั้นนะครับ ช่วงนี้ก็ยังมีงานต่อมาเรื่อยๆครับ มีจองไว้ถึงวันที่หนึ่งนั่นแหละ ช่วงนี้ก็วิ่งแถวๆในกรุงเทพในปทุมอะไรนี้ไป จะมีไกลๆก็วันที่สามสิบเอ็ดนั่นแหละครับ ที่ขนจากกรุงเทพไปจังหวัดอะไรนะ
ระยอง
ไประยองนะครับ ที่ดูไกลสุดละในช่วงนี้ วันนี้รถไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ครับ ดูเหมือนเงียบๆมากนะครับ สถานการณ์ตอนนี้มันก็แดงเข้มด้วยนะครับ เลยน่าจะหยุดกันเยอะนะครับ ขนาดวันธรรมดา รถคันข้างหน้านี้เท่ดี สูง ดัดแปลงไว้ครับ กันไว้ กันน้ำท่วม กรุงเทพน้ำท่วมบ่อย ตกนิดเดียวก็ท่วม
เดี๋ยวขึ้นมาก็เจอเลย
อืม แวดเปิดด้วยนะ ปิด
ปิดรับพัสดุ
หมู่บ้านซื่อตรงรังสิต ไอไอลิฟทาวน์รังสิตคลองสาม ก็เดินทางมาถึงแล้ว
ไม่เป็นไรครับ
น่าจะไม่ได้แลกอะไรครับ ถ้าหมู่บ้านเก่าแล้วเขาไม่ค่อยสนใจแล้ว ปล่อยตามอัธยาศัย แต่หมู่บ้านใหม่ๆต้องแลกบัตร เขียนใบนำของเข้านำผลออกของออก อืม เป็นบ้านหลังใหญ่ๆเลยฝั่งนี้ บ้านหรือเป็นโกดัง โกดัง ถนนยาวเลยครับ น่าจะซื้อที่ถนนไว้ ถึงแล้ว บ้านเลขที่สองสองหนึ่ง เนี่ยไม่เห็นตัวเลขอ๋อ
ฝั่งไหน
นี่สองสามเก้า
สองหนึ่งห้า
สองสอง
สองหนึ่งหกอาจจะเข้า ตอนกลับจะไปไงวะถอยเหรอ
ไม่มีที่เลี้ยวเลยใช่ไหม ไม่มี บ้านจัดสรร นี่ก็เอาขึ้นไปไว้ชั้นสองนะครับ
ครับเรียบร้อยหมดแล้วครับ ครับขอบคุณครับ
ส่งปวดเยี่ยว สำหรับงานนี้ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ก็ เหงื่อออกพอสมควรอยู่ก็ วันนี้ก็มีงานเดียวนะครับ แค่ช่วงเช้า ช่วงบ่ายก็ยังเงียบๆอยู่รอลุ้นกันไป สำหรับพรุ่งนี้ก็ยังมีงานนะครับ อยู่แถวนี้แหละ แถวเดิมเนี่ย พวกรังสิตพวกคลองห้าคลองหกอะไรเงี้ย สำหรับใครที่ชื่นชอบก็อย่าลืมนะครับ กดไลค์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ แล้วก็ สั่นกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งไว้นะครับ มีคลิปใหม่ๆต่อไปจะได้เด้งมาแจ้งเตือนนะครับ ขอบคุณครับ